สวัสดีครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูวิธีการถอนขนหนูนะครับ ด้วยน้ำร้อน นี่ครับ อันนี้เป็นหนูนะครับ ตัวนี้ประมาณ1 กิโลนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับวิธีการถอนขนหนูด้วยน้ำร้อนทำยังไงครับ มาดูครับ นี่คือน้ำร้อนที่ผมต้มมาแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับจะจุ่มหางลงไปก่อนครับ เพื่อเช็คดูว่าน้ำที่เราต้มไว้ ร้อนได้ที่หรือยังนะครับ แช่ไปประมาณสัก10 วินะครับ เอามือมาลูดดูครับ นี่ครับเพื่อน นี่นะครับ ถ้าระดับความร้อนอุณหภูมิได้นะครับ จะลูดออกได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับ นี่เป็นวิธีการถอนขนหนูด้วยน้ำร้อนนะครับ ย้ำเพื่อนๆนะครับน้ำร้อนนะครับไม่ใช่น้ำเดือดนะครับ ถ้าน้ำเดือดหนังจะลอกเลยนะครับเพื่อนๆ หนูที่เราถอนขนออกมันจะไม่สวยนะครับ นี่คือความร้อนของอุณหภูมิน้ำได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะจุ่มทั้งตัวแล้วนะครับ จุ่มไปประมาณสัก10 วินะครับเพื่อนแล้วขึ้นมาถอนดูนะครับ นี่แสดงว่าเริ่มได้แล้วครับ นี่ครับ ถ้าอุณหภูมิน้ำนะครับได้ องศาได้พอดี นะครับ เราจะถอนง่ายมากครับลูบออกได้เลยครับ ครับเพื่อนเห็นไหมครับ ตัวหนึ่งใช้เวลาไม่นานครับสักนาทีหรือ2 นาทีก็เสร็จแล้วครับ ถ้าอุณหภูมิน้ำเขาได้นะครับ สำหรับท่านที่เริ่มทำใหม่ๆโดยการใช้น้ำร้อนนะครับอาจจะ ยากนิดนึงนะครับแต่ถ้าทำไปสักระยะหนึ่งท่านจะคุ้นชินกับ อุณหภูมิของน้ำนะครับวิธีการดูน้ำนะครับ อุณหภูมิน้ำได้ ก็ถอนง่ายแป๊บเดียวครับเสร็จแล้วครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่สนใจการเลี้ยงหนูนะครับ เลี้ยงหนูก็เป็นอาชีพเสริมนะครับ ไว้เพื่อบริโภคในครัวเรือนนะครับ สนใจติดต่อมาสอบถามได้นะครับ ยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะครับ หนูนาลำปางพี่ตูนฟาร์มครับ ติดต่อเข้ามาได้หรือทักมาใน เฟซหรือไลน์ก็ได้นะครับ ยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาครับ รวมถึงวิธีการนะครับ ชำแหละหนูถอนขนหนูนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังอย่างละเอียดเลยครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับ หนูนาลำปางพี่ตูนฟาร์มนะครับ มีบริการพ่อแม่พันธุ์นะครับ ลูกหนูนะครับ หนูรุ่นหนูเนื้อนะครับ หนูชำแหละ พร้อมปรุงอาหารได้เลยนะครับ อย่างตัวที่ผมกำลังทำอยู่นี่ก็มี เพื่อนๆใน Facebook นะครับ ทักมา ขอให้ทำให้นะครับ นี่ทำเสร็จแล้วก็จะวิ่งไปส่งเขาแล้วครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ส่วน ขนอ่อนๆที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวใช้มีดโกนครับ ใช้มีดโกนโกนออกครับ เก็บรายละเอียดนิดหน่อยก็เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ วันนี้ทำทั้งหมด4ตัวนะครับ ประมาณสัก3.5 กิโลครับ ที่เราสั่งมาครับ พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับ หนูเนื้อพ่อแม่พันธุ์นะครับ มันจะเป็นลูกหนูหนูรุ่นนะครับ หนูนาลำปางพี่ตูนฟาร์มมีให้บริการนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องหนูนาลำปางพี่ตูนฟาร์มด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ